วันนี้ เราจะ ไปเดินป่านะครับ เอ้พี่พี่สุข ชื่อชื่อยอดเนี่ยออกเสียงยังไงนะพี่นะชื่อยอดที่เราจะไป
อ่าชื่อย่อไม่ไม่มันมันอยู่ยังไม่ถึงหัวช้าง ก่อนถึงหัวช้างไอ ชะลูโลภาษากะเหรี่ยง
ชาลูโล
ใช่
มีความหมายไหมครับ
ความหมายชะลูชะลูโลก็ไอคือสุดคำบรรยายไม่มีคำพูดใดๆทั้งนั้น ขึ้นไปถึงคือ
นี่คือความหมายมันใช่ไหม
ใช่
ก็คือสุดยอดใช่ไหม
เออขึ้นไปถึงแล้วเหนื่อยมันพูดไม่ได้ไง
ขึ้นไปถึงแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โถ
เออแม่กำลังกำลังงง
สวยงาม
กำลังงงคำแปลอยู่ <laughs> คือมันเหนื่อยอะนะอ๋อโอเค
เหนื่อย พูดพูดไม่ออกต้องพักอยู่สักครั้งหนึ่ง
เออ วันนี้ก็เดินประมาณสักหกกิโล เอ่อช่วงแรกก็จะลาบๆหน่อย
จากวัดไปอ่ะน้ำจากวัดไปหกกิโลน้ำล่าง
วัดวัดอะไรพี่
วัดบ้านใหม่ครับ
วัดบ้านใหม่
น้ำล่างสามกิโล
ลาบสามโล
ขึ้นเขาอีกสามกิโล
เอ่อมีข้ามลำห้วย
ใช่
ลึกไหมพี่เห็นมีเชือก
ระดับนี้ระดับนี้
อ๋อเพราะว่าฝนตกน่าจะแรง
ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ได้
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ถึงกับใช้เชือกหรอก
อ๋อเห็นเห็นอ๋อที่เห็นไม่ไม่ได้ไม่น่าใช้ใช่ไหมครับอ๋อ
เรื่องอุตส่
คือผม
ข้าม
าห์นั่งรถตู้มา
ดูสถานการณ์น้ำแล้วถามจากพวกน้องๆเรานั้นปุ๊บเราเออไม่ต้องใช้ใช่
พอได้ ข้ามสักกี่ห้วยพี่กี่ช่วงฮะ
สี่สี่ครั้ง
สี่ช่วง
ครั้งสี่ครั้งครับผม
อ๋อแล้วก็จากนั้นก็จะไม่มีน้ำละ
ใช่
แล้วก็จะอดน้ำด้วย
น้ำกินก็จะไม่มีต้องตัวใครตัว
<laughs> ครับ โอเคเข้าใจ อ่า ตอนเช้าก็ กินข้าวเช้านะครับก็จะมี
ไม่มีน้ำตกก็ไม่มี
ข้าวต้ม
ที่ลุยน้ำนี่ไงคะ
ปลาท่องโก
ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่หน้านี้ไม่ให้กิน
อันนี้อะไรพี่โทษที
อันนี้เอ่อทองโยะ
ทองโยะ อ่า
ทองโยะเนี่ยส่วนผสมแค่งากันข้าวเหนียว
งากับข้าวเหนียวนะครับ
ใช่เกลือนิดหน่อยพอมีรสชาติ
อืม อันนี้เป็นอาหารของ
ทองโยะเนี่ย <coughs> มันเป็น อ่าอาหารอย่างหนึ่งของคนกะเหรี่ยง
อ๋อครับ
แล้วเป็นอาหารแบบไอเขาเรียกขนมมงคล เพราะว่าประเพณีของชาวกะเหรี่ยงไม่ว่าจะแต่งงานผูกข้อมือขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
อ๋อ ก็จะมีทองโยะ
จะจะขาดไม่ได้คือทองโยะ
อืม
ครับผมแล้วก็ไอ้ข้าวเหนียวที่เขาห่อกับใบไม้แหลมๆอ่ะ ใช่สองอย่างนี้จะขาดไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อครับ
ของคนกะเหรี่ยงครับ
ผมผมถามอีกอย่าง ระหว่างคำว่ากะเหรี่ยงกับปากกากยออ่ะส่วนสรุปว่าต้องต้องเรียกอะไรดีพี่หรือว่าหรือว่ามีแยกอะไร
ไอ้ปากกากันยอก็คือปากกากันยอกะเหรี่ยงก็กะเหรี่ยงคือ
อ๋อนี่คือแยกใช่ไหม
คำศัพท์ของมันว่า นิดนึงครับขอทางนิดนึง
ขอทางหน่อยครับ
ไอ้ กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงคือเขาเรียกกะเหรี่ยงโผล่ ถ้าปากกากะยอเขาเรียกกะเหรี่ยงปากกากะยอ
ชนเผ่า
ใช่ชนเผ่าปากกากะยอชนเผ่าโคร คือภาษาพูดมันจะเพี้ยนกันแค่เหมือนภาษาอีสานภาษากลาง
อ่าแต่สรุปว่าผมเรียกว่าอ่าเป็นกะเหรี่ยงได้
ประมาณนั้น ของพี่โพล ของของพี่กะเหรี่ยงโพล
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อกลัวกลัวเรียกผิดบางทีเกรงใจ
<coughs> ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าทางเหนือส่วนใหญ่จะเป็นกะเหรี่ยงปากกากะยอ
อ
เผ่าปากกากะยอคืรับถ้าโซนใต้ลงมาจะเป็นกะเหรี่ยงโพล
ม
แต่ทางตากก็
ใช่อย่างอย่างกะเหรี่ยงปากกากะยอกะเหรี่ยงโพลเนี่ย คือคำพูดมันจะเพี้ยนเพี้ยนหรือว่า อย่างกินข้าวเนี่ยของเราออมิง ใช่ไหมออมิงแต่ถ้าเป็นกะเหรี่ยงปากกากะยอมันเสียงจะสูงขึ้นออมิง เนาะเออ
ก็คือ ชามเดียวกันแต่ว่าอาจจะสำเนียง
ใช่
อ๋
ใช่แต่คือประมาณว่าถามถ้าถามว่ากินข้าวเสร็จหรือยังถ้าของเราออมิงกุงยออ่ะ
อ
อ่าถ้าเป็นปากกากะยอเนาะออมิงวิเลีย อ่าเนี่ยมันจะเพี้ยนคือฟังกันรู้เรื่อง
อืม ครับ
ใช่
เหมือนภาษาไทยเนาะคนละภาคอะ
โอเค
ใช่ใช่
สุพรรณก็อีกเสียงหนึ่งก็เนิบเลย
ใช่เหมือนใต้เหมือนกลางอะไรพวกเนี้ยใช่ครับ
นี้ มาเจอ ตะไคร้เจอตะหนึ่งเลย
ไข่นอ โอเคครับจากบ้านพิสุนะเราจะวิ่งไปที่ วัดบ้านใหม่ แถวแถวชายแดน
ห่างจากที่นี่กี่โลอะคะ
สิบสี่ครับ
เห็นว่าประมาณนั้นนะครับสิบสี่กิโลนะครับโดยประมาณ
เรียกไอ้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เขาถามว่าไปไหน เขาแล้วก็พูดชื่อเขาอยู่ไหนบอกไม่รู้ <laughs> ไรบอกไม่รู้ พี่อะรู้แต่ว่าเอ้ยมาแถวแถวนี้
ก็วิ่งออกมา
ดอยอะไรนะนั่งนึกชื่ออะไรเนาะชาชาโลโล
ทางสังขะ เส้นถนนใหญ่นะครับ
โลชาชาอะไรสักอย่าง ดอยไม่รู้
ซาลูโลเออนั่นแหละ
เออเขาอ่านว่าอะไรบอกเราอ่านว่าชาลูโลโลเหรอ มันโหลนะมันเออมันมีมันมีเครื่องหมายข้างบนโหไม่รู้แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็รู้ แกก็ถามว่าที่แล้วก็บอกไม่รู้แต่ก็หนูก็หนูก็ไม่รู้
ออกจากโซนตลาดสังขะนะเราก็ ข้ามสะพาน
สำหรับปีนี้เนี่ย
สะพาน ไม้นะครับ ข้ามมาฝั่งวัดวังวิเวการามนะ
แต่ก็ตะไคร้ปู เรามองแล้ว มันไม่ได้แล้วนะ มันได้แต่ มันธรรมดา เออ ที่เราไอ้นี่ใช้ว่ากล่องเล็กอะ
หืม
ไอ้ที่เทใส่เนี่ย
อยู่ในกระเป๋า ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเคยไปอยู่ตรงนู้น แต่อันนั้นโอ้โหเข้าเข้ายาก
อันนี้ก็ข้ามสะพานมาก็ตรงตามทางหลักไปเลยนะครับ
ต้องอ้อมอย่างเดียว
ตอนนี้
ไม่ไม่ไม่เดินเลยพี่เพิ่งทริปที่สอง
ตักตัวมันจะเป็นตักของที่จะรักไทย
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวล้างเพื่อนๆเพราะไม่ได้เดินนานแล้ว
อันนี้เพื่อนเพื่อนเพราะพี่พี่ก็ล้างท้ายตลอด
รู้ระดับตัวเองเลยเดินแบบปวดถอย้มาก
สามแยกนี อ่าถ้าไปทางขวามือก็จะไปวัดวังวิเวกนะ
ครั้งแรก
อันนี้เราเลี้ยว
ไปมากันนะ
เอ้ยถ้าไปทางซ้ายนะไปวัด
กันละไปไป
หลวงพ่ออุตมะนะ
ตัก
เราเลี้ยวมาทางขวามือนะสามแยก
เออ ทริปแรกของพี่เจอหนักเลยเจอเจ็ดยอดที่พัทลุง
โอ้
ก็ถ่วง
เนี่ย
ถ่วงอยู่เกือบเกือบสุดท้ายเลยเออ
เขาแรกก็ป่าใต้แล้ว
แล้วอยาก
เกือบสุดท้ายเลย
อยากอยากมองใต้เออ
อยากไปป่าใต้ใช่ไม่อยากมองฝั่งใต้
ไปไปไป ด้วยความที่ว่าอยากเริ่มต้นที่บ้านตัวเองไง
อ๋อพี่อยู่ใต้
พี่อยู่พัทลุงแต่ทริปนั้นทริปที่บ้านแล้วเมื่อก่อนสุขภาพไม่ดีต้องบอกงี้พี่ไม่พร้อมที่จะทำกิจกรรมตรงนี้ตอนหลังนี่มาดูแลตัวเองลงน้ำหนักลงอะไรลงก็เออเริ่มลุยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่กำลังนึกว่าพี่ลาไม่ได้ แต่มันเป็นช่วงช่วงเดือนตุลาเรามีวันหยุด
ยี่สิบสามใช่
เขาไปก่อนเขาไปก่อนวันที่สิบกว่าแล้วยาวเออพี่ก็ยังไม่ได้ดูวันที่เลยว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเราเราเราต้องลากี่วัน
มาถึงสามแยกนะครับที่ทำการสายตรวจห้วยมาลัยนะครับเราก็เลี้ยวซ้าย ไม่รู้ไปบ้านอะไรก็ไม่รู้ แต่ดีหน่อยมันเป็น ทางลาดยาง ตลอดสายเลยไม่มีลุยดินลุย รถตู้ก็มาได้นะเห็นพี่ก็บอกถึงวัดเลย อ๋อผ่านช่วงนี้ก็จะผ่านสวนยาง
แต่ตอนตอนไปกรุงเทพมัน ไปหน้าแบบ ที่
จากสามแยกสายตรวจนะ ขับมาสักระยะก็จะมีทางแยกเล็กๆขวามือไปสำนักสงฆ์นะไปบ้านห้วยมาลัยนะ
แต่พอ
สำนักสงฆ์ผมอ่านชื่อไม่ออก หลักๆก็คือไปบ้านห้วยมาลัยนะ แนวสันข้างหน้านี่น่าจะเป็นแนวชายแดนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเคเข้ามาเป็นสี่แยกก็ เลี้ยวซ้าย
ไม่เลี้ยวลงนา
เลี้ยวซ้าย
นู่นหรือเปล่าได้หรือเปล่า
เฮ้ย อ่านี่ก็ แยกก็ ไปทางขวามือ โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนา เราก็จะไปที่วัดบ้านใหม่นะ อ่าเห็นวัดละแต่ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าอ๋อน่าจะใช่ละ อ่าเลี้ยวเข้ามาในวัดบ้านใหม่พัฒนานะ ก็มีทางขึ้นไปต่อ อ๋อนี่กลุ่ม
อ้าวมีสอง
มีสองกลุ่มมีสองกลุ่มวันนี้มีสองกลุ่ม ประมาณเจ็ดคน โอเค ก็ จุดสิ้นสุด อ่ารถละเดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วก็เตรียมลงเดิน หรือเปล่า